มาปล่อยโคมเด้อ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอเข็นเอ็นหายก็หายหายไป ให้มีแต่โศกแต่ลาภ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะทุกคน วันนี้วันออกพรรษา ปล่อยโคมสะเดาะเคราะห์จ้ะพี่น้อง หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะทุกคน วันนี้วันออกพรรษา ขอให้ทุกคนทุกท่านหมดเคราะห์หมดโศก
มาลูกน้องมาปล่อยนะกัน อยู่ตัวไฟไข่เจ็บ
ไปกินข้าวเถอะนะไปกินข้าวเร็วๆยายแห่งยากยายเมียนของยังมาทันแล้วอยู่
ดอกแล้วมากๆ
เอาไปยัง เติมน้ำมัน ไปเติมอีกแล้ว หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปล่อยโคมนะคะ <laughs> ต้องไปถือกล่องต้องมาเถอะมันจังสิเห็น เพราะว่ามันขึ้นวิทย์เด้ ใช่ล่ะ <laughs> หายหาย ก็สิออกมาแล้วนี่ <laughs> โอ้สวัสดีค่ะมณีฉาย ใส่โอ้ผุน <laughs> มาปล่อยโคมปล่อยโคม กดหนึ่งค่ะขอบคุณมากมาย เออ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ความทุกข์ความโศกขอให้ปล่อยไปกับโคม ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านนะคะ บางอย่างอยากได้หักมามาไทยไทยเขาปล่อยโคม
กำลังไหลไปเลยครับ นี่แหละความสุข
ขายของเถอะขายของเร็ว ขายของเร็วเอ้ย
ไปแล้ว
ไปขายของต่อพะไง ไปขายของส่วน
มี
หายโรคหายไข้แล้วลูกน้องมาในไฟครับตอน
เออ
ชายเข้ามาดูแล้ว
นี้ละ เอาไปจิ้มแล้วไข่เก็บ
นพดล คืออะไรครับ โคมปล่อยโคมไฟ
อันนี้โครมนะครับไม่ใช่โคมถ้าโคมค่อยว่ากัน
โคม โคม <laughs> โอ้ยเมื่อยคอ <laughs> ปล่อยโคมจ้ะพี่น้อง ปล่อยโคมโคมไฟ
โอ้ยบางอย่างงามเนาะ
ไปแล้วไปแล้วอย่างไกลเลย
บางอย่างหูสึกดี บางอย่างมีความสุข
ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ
ขวัญเรือนดอกชบา เชิญเขาฟังหน่อย
มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะคะ
ฝันฝันมันปล่อยโอ้มละ ไปแล้ว ไปเบิ่งน้ำกันนะ โอ้ไปไปใกล้แล้ว มีความสุขแล้วภูเขียวพี่นี่
ใส่หายแล้ว หาย
ทุกปีทุกทุกปีขึ้นไป
นั่นน่ะมันก็มันเห็นโลกมันไปของมันนั่นแหละมันใกล้ห้องมันก็คือต่ำ
หายหาย
แนมไม่เห็นแล้วอ่ะ
หายจ่อย
โอเคพักวีดีโอแค่นี้นะครับไลฟ์สดครับ
โรคไข้ไข้เจ็บหายแล้วมีความโชคดีเข้ามาตลอดปี
ขอบคุณเด้อจะเด้อขอบคุณทุกท่าน
และตลอดไป
ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมครับ
ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ
พี่ทัศน์โทรกลับด้วย เข้าใจไหมครับคุณสุทัศน์ไหวทิพย์ จะโทรหาทีเลย ให้คิดถึงก็คิดถึง
ขอบคุณ
แค่นี้ครับ
ดวงพร ปล่อยโคม โคมขึ้นฟ้าไปแล้ว
มันหายรับไปแล้ว
โคมขึ้นฟ้าไปแล้ว
อย่างนี้
บ่าวอุบล ขอให้ทุกคนทุกท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะเข้ามารับชม ขอให้มีโชคมีลาภ ฮัลโหล
มันดึงหาเนี่ยขี้ต้มนี่มันมืน
ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่โชคแต่ลาภ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ แถวทางบ้านนี่ออกพรรษา เพิ่นกะ บัวบ่ตกแห้งแล้ง
มีอยู่แต่มันต่ำ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ไปแล้ว โคมไปแล้วหายแล้วแนมหาก็บ่เห็น ขอบคุณสำหรับเลิฟสีบ่าวอุบลพาแซบ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรในคืนนี้นะคะป้าควรเพิ่นปล่อยโคมป้าควรก็เลย จับโทรศัพท์มาไลฟ์สด เจ้าของบักยางยากได้บ่ทันได้ขึ้นหานผาอยู่ <laughs> คือบ่ได้ยินเสียง ประทัดโอ้บ่จุดป่าหนวกหู มีแต่ประทัดใหญ่ว่าตุ่มต่ำตุ่มต่ำรำคาญสิได้นอนบ่มื้อแลง ขอบคุณหลายเด้อจ้าขอบคุณน้องข้าวหอม ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเข้ามาแล้วกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะนี่ อันนี้หน้าบ้าน ปล่อยโคมหน้าบ้าน
เออเขาไปเขากิน
ท่านอบตมาปล่อยโคม
เอามาให้อยู่ดอกจัก สองสาม
ขอบคุณหลายเด้อจ้าสำหรับไหลนี้ป่าสิลงไหลละได้ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนที่เขามาเป็นกำลังใจให้ อ่าไหลน้อยๆเพิ่นปล่อยโคมโคมมันหายแล้วมันบ่มีแนวเบิง
เออ
ไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วหาเท้าเอ้ยเท้าไม่เท้าไปหาปลาล้วนหาบ่ทัน
เออปล่อยไปแล้ว ขอบคุณนะคะสำหรับไลฟ์นี้บ๊ายบายนะคะ ทุกคน ขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนทุกท่านนะคะ
โอ้ยมันหายเลย
ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านนะคะ ไปแล้วจ้าทุกคนบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายนั่นอบตเราบ๊ายบายแล้ว
ใช่ละบายบาย I go home sleep.